สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ้อแล้วนะครับมื้อนี้ได้ไก่ต้มน้ำปลากับส้มตำมาเด้อครับแซ่บๆนำกัน
แซ่บๆกันครับ
<laughs> อารมณ์ดีแต่เช้ามื้อนี้
อืมดีด
<laughs> มันหนาว มันต้องกินส้มตำยามเช้า
อืม หมูทอด
อืม
อืม แซ่บแฮง
อืม
มันหยังครับ
กระดูกมัน <laughs> แซ่บไหมล่ะ
อืม มา
ไก่ต้มน้ำปลาอืม มันบ่เหนียว
ปีก
นี่คำยังไงเด้อ
อืม มื้อนี้เฟรมรู้สึกว่าหิวแฮงกว่าปกติ
<laughs> กระเพาะเริ่มทำงานบ่หิว
อืม
มันหิวเลย
ตื่นมาหิวเลย
เออ มันทำงานเลย อืมอืม
อืม อืมคำใหญ่ๆอะ
ส้มตำก็แซ่บ อืม ต้องได้เพิ่มข้าวแล้วเมนูนี้
อืม
ข้าวห่อเดียวบ่พอ
ปกติก็กินสองห่อ
อืม อืม
เป็นหยัง
กระดูกมัน แหลม เสียบมือ
อืม อืม จับฉีกคือหนังจีน
<laughs> จับแฮนกินเลย
อืม
ว่าแต่ว่ายังบ่เคยเห็นไก่อบฟางกินเลยเนาะ ไปบ้านกันเลย ไก่อบปี๊บมา <laughs> เอาปี๊บคุ้มเลยครับเอาฟางเผา เห็นแล้วย่านมันไหม้ย่านบ่ได้กิน <laughs> เสียดายไก่
หามันบ่ใหม่ดีกว่า
อืม
อืม
เป็นไงเผ็ดบ่
ครับ
คือต้นพริก
อืม ตำบักหุ่งเบิดแหละ
แซ่บเนาะ
อืม
ยังมันอิ่มอยู่ตำบักหุ่งเบิดแล้วจะไปต่ออีกโคกนึงมั้งเนี่ย
อืม อืม ผมเอาทิชชู่มา
อืมแซ่บแซ่บ
อืม
เกลี้ยงเลย แค่แต่อันนั้น
แซ่บเกียงถาด
<laughs> เกลี้ยงถาดอีหลี ไป เอาเด้อครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ